สบายดีเด้อพี่น้อง มาหลินน้ำนางหลาเด้อ คนเขาหน่อยคนสิซอยไม้ปาดไม้ บาดไม้ อันนั้นก็มีแต่กระเป๋าขี้เลื่อยเผาถ่านนั่นน่ะนะ นี่เยบอนเพิ่นเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เด้อนี่
อืม ลงไปใส่พุ่นหน้าแล้วนะ
อืม บอนเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบฮักเขาตื่นอยู่บ้านเนาะ
มันซอยไม้เฟอร์นิเจอร์
น้อยๆ
ดินตอนนั้นดินอ้ายบ่ได้ดินอิหยังขายออกไปเลยเนาะตัวสวนมันนี่เออดินอ้ายเพิ่น
ดินอ้าย ดินล้างดินอ้าย
ขายออกไปแล้วปีสิมาเนี่ยก็เจ้าของเพิ่นเฮ็ดเอง ขายแล้ว บรรยากาศ ละ
สบายดีพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้ว
เอาข้าวนี่เด้อ เอาข้าวต้มใหญ่มาสู่นางหลากินพี่น้อง
หั่นแล้ว
กาเฟนม มากินน้ำกันเด้อ
มันผักเป็นอย่างเนาะ
ป้าเดี๋ยวสะโพกเราเอาเรา
นี่นะ
อันเขาใส่เขาใส่ใส่หลายหลายเอื่อยเพิ่นว่า
เท่าไรก็ เท่าไรก็แม่
สี่สิบพัน
ว่าสมสมควรอยู่
อืม
แพงอยู่
สี่สิบพันพอกินแปดอ่า
เอาบ่วงเขาไปมาใช่ไหม
แปดสิบบาทเอาบวงได้บวงมาตักกินได้
ลืมบ่วงเอาบ่วง
อืม บาทก็
ไอ้บ่ไปบ่
บาทอีกแล้วมันใหญ่โพด
เนาะ
อืม ไปเอาบวงมาตักกิน ใส่ร้านใส่ใส่ปลากระลายหนึ่ง จะเนื้อ มาวันนี้มากินน้ำกันพี่น้องเพนนะเขาใส่ใส่บ้าหลายเขา มาแสบๆเด้อ อ่ะ โอเคมามา
บายดีพี่น้อง
กินข้าวต้มกุด ต้มใหญ่
ก็ต้องเดียว กุด
กาดห่อน
เนาะ ที่จะหาทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวและต่างประเทศแล้วมากินกับแม่มอนกับคำลาเด้อ อืมเนี่ยแค่เบอร์กินจนนะ น้องเอ้ยเนี่ย
เขาใส่เนื้อบักหลายๆเนาะ อุ่นมาห่อนๆเลยได้นี่ ยังห่อนๆกินห่อนๆแซ่บ
ต้นมะม่วงนั่นใกล้น้ำแบบแซ่เป็นเจ้า
ต้นนะเห็นไหม
อืมหน่วยใหญ่สำ หน่วยใหญ่เบลอกัน
ต้นนี้เมื่อได้บ่บางมีแตกฮะ ต้นนี้
นั่งไปเบิ่ง
นอนเงียบไปหน่อยหนึ่ง นอนแต่ตารางเย็นจ้อยๆ
หน้าแบบมันมีพาย หน้าแบบมีพระแบบมีอันนั้น มันมันมีนั่ง
เออบางมีผายนะหันนอนบนเทียงตัวเทิงหันว่า
อืม
บางมีผายนะ กันหน่อยเขามาเฮือน <laughs> ที่แกะกล้องเลยได้แต่หน่อยบ่อยากเข้ากล้องได้พี่น้อง
อืม
ที่แกะกล้องเลยละอายละอายกล้องนะ เดี๋ยวไปสมองบ่เนี่ย
นั่นมันค่าอืม
เลยไม่ให้น้องเคยบ่
อืม ก็เป็นเมื่อเช้าเป็นมุ่งนั่นนั่นแล้วว่ามาตอนนี้ต่อระบาย
เงินครัว
อืม
เงินครัวออกมา
อืมทำนี่ไว้ก็มันกระดอกละไหม
อืม
อืม
นี่เลยล่ะ
อืม อืมเอาจากคนอีกมาออกมาผัด มันเป็นห้องครัวมันต้นท่านท่าน
อย่างไปเบิ่งดูมันเห็นแม่ชุดหัวชุดหางอยู่ฮะ เจ้าเห็น
อืมเห็น
ไปเห็นว่องครบให้ไผเนี่ย
อันนั้นมันก็แหละ ก็แหละตัก
ก็เลยใช่
เอ้ามันบอกว่าอะไร ป่าตะแหล่แล้วนะ อืม
อันนี้นะเห็ดคล้ายไผ่อันนี้นะ
จักมันก็หลายคนประสัก
บ้านบักต่อบักตูนะ
จักใครจักเจอ หลายคน เนี่ยนำกับจนทันนะ อืม
ขายดีอยู่เนาะพอได้ขายอยู่เนาะ
อืม อืม
มีคนสั่งอยู่โต๊ะตั้งกันเนาะ
นั่นแหละ ก็ตามคิวแหล้วอืม
ในบ้านเขา นี่จะเคลื่อนว่าเห็ดเฟอร์นิเจอร์นะ หนึ่งแหล่ประดา สองสมปอง สี่นี่ ทางลมอีกใครคือทางลมก็มีเนาะ
มัน ยังเกาะพูดไอ้แบบไร หัวนางเอียง อืมลืมชื่อแล้วแหละ ไอ้พุ่มบอก บอก
เท่าคุ้ม
อืม มันก็เฮ็ดคือกันพี่น้องเลย ฮะ ในชวนไล่เพิ่นก็ไปเรียกอย่างอื่นเพิ่นหลายตัว
กระถอเพ่ง
อืม
หัวนางลี
ส่วนใหญ่เขาก็มาหนึ่งนี่ เขาก็มักเป็นอย่างนี้ ทำอะไรมากก็คือบางแง่เนี่ย อืมอันดับแรกคือ <laughs> บ้านอืมมันมาต้อง มาก่อนหมู่อ่ะจองมาเนี่ยมันมันมันลูกไปแถวไซ อืม
อืม
มันพากันมาไหน บ่มีหยังกับยาต้องมาแวะก่อนนะเราเจ้ากินกระเพาะกินกาแฟเอ็มร้อยกันก่อนนะ
อืม
อืม
อาเจ้าไปใส่มานี่อาเจ้า อยู่ห้องบ่นอนบ่
ก็บ่เห็นเลยจ้ะ ก็แนมเรานอนก็บ่เคยเห็นเรานอนว่าสินอนบ่เคยนอนจักเทื่อ เออ ทำบ่ไข่อีหลีบ่จึงนอน ลูกก็แต่ดึก
ห่อนอันนี้กินหวานๆเย็นๆมีแห้ง
เออลืมไปว่า เที่ยงอยู่อยู่นะ พักลงนะเฮ็ดเที่ยงอยู่นะ จ้างอัน อันนั้น อ้ายนะบักเจ็ดหันลูกหลานตัวเองหั่นแหละ กับบักตูน
เออไปเฮ็ดเถียงอยู่หน้าแปลงเถียงบ่
เฮ็ดเที่ยงใหม่อยู่แหละที่อยากเฮาก็แบบนึกว่าเพิ่นสิมุ่งตัวนี้ก็
เฮ็ดอยู่วางใด
อยู่มันทางลงเด้ทางคอยเด้ทางโน้นเด้ ต้นอันอันใจน้องน้องสะ
สิเฮ็ด
ถึงอยู่ซ้ำซาเด้
แปลงไปเทิงหั่นบ่เดี๋ยวนี้
อืม เฮ็ดเที่ยงใหม่ อืม
จะมาสิเฮ็ดไก่น้ำแท้
แล้วใกล้ใกล้กับน้องสะแล้ว ต้นซ้ำซา น้องเทิงนะ ทางลงเหรอ
เออพวกสามสาตัวนั้นบ่ไก่น้องปลาตัวเลี้ยงหั่นบ่
อืม อืม อืม
เลี้ยงปลาในใหญ่นะ
อืม
เออเหมาะอีดอกในพวกสามสาเนี่ย แซ่บๆข้าวต้มมันนี่ คักอีหลี สมราคา บ่แพง สี่สิบพันกีบ แปดสิบบาท
มันเป็นเป็นไปชัง
เขาไปกวนมันมันผัก
เออ อีลูกดิก
มันสิ้นหลายๆ
อีลูกดิกบ่จัก อืมไปจอบเบิ่งไข่ไก่ได้ลูกดิกคือพายามใดพุทโธนางอันเนี้ย
บ่มันย่างเมื่อผมนี่น้ำตาลอยู่นี่ผมปิอยู่ผมดูติ๊กปิโป้ปิโป้ไปผม
มัน ใช้เห็นใบตาลน่ะ
นี่เด้
กินไก่ตัวนึง มันย่านไก่ห้ามันบ่มาใกล้เขาเลย มันย่านถูกตี มันกินหัวเข่าเลย
มากินไก่
อืม
อันตราย เผาไก่ดาดปากมันเลย
ก็สิไปโทษเพิ่นบ่เกื้อเขาเพิ่นมื้อนี้ค่ะ อืม
นั่งจะมากินไก่
คาบแบบแบบบ่บ่ บ่ป้าเลยได้ อืมคาบเล่นนี้เลยได้
เขาบอกอยากให้มันมาเขาเอาเมื่อพุ่นเขาสิบ่อยากให้มันมาบ่
อืม เอาเมื่อเพิ่นเด้อ
อืม
เพิ่นบอกกับมันค่ะ
ดูพุ่นบ่มีไก่
อืม
ชุบน่ะเขาไปไล่ไก่ไปกัดไก่ได้ยุกเล็กกับ
แต่มันกินไข่กับนั้นมันซื้อพามันซื้อมันไข่ไก่
ปีโป้ ไล่นะไล่คันไก่ผู้ใหญ่น่ะเขาไปในหันน่ะมันไล่มันไล่หนี้โลดมัน
เล็ก มีแต่แม่มันแล้วมันก็แบบเดียวกับแม่มันแหละนางอันเนี้ย
เขาไป ดาดปากมัน เอาปากมันโพงปุ๊ สนุดนะ
เพื่อเขาอยู่ ได้จึงแบบไปจอบ ลูกไก่ก็เลี้ยง มันใครจะเป็นของเงินคนในเรือนเองจะเป็นของคนอื่นตายเอาเงินใช้แทนเขา อืม อืมได้จ้ะเราจะมือมันจัดการเลยเราจะมือจัดการเลยได้จ้ะ
มันบ่แทนดอกคันไก่เข้ามาหาเฮือนเฮานะ
อืม
แต่ไปกัดอยู่เฮือนเขาสะพิษ
อืม เอ้ยแม่นรัก
ไก่เข้ามาเฮือนเฮาน่ะมาเฮากัดบ่เป็นโทษดอก หาคัด เฮือนเขาเออ บ่ได้นั่นน่ะอันตราย
มันไม่เป็นจับในห้องแถวอยู่เลย
รุ่นเลขเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเด้อมื้อนี้เด้อวันที่สิบหก
จะซื้อเลขบ่แม่ นะ สิ้นเดือนเลยสิ
วันที่สิบหก
จักยังเลย
สิ้นเดือนใช่วันที่สิบหกนะอืม
บ่ บ่จะเริ่มเดือนเดือนสาม
เฮงๆรวยๆเด้อมื้อนี้เด้อมาทุกผู้ทุกคน ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ
บายพี่น้อง
บาย